สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราพบกันนะคะ คราวนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะของเทอมที่2นะคะ เราก็เรียนเรื่องไตรยางศ์นะคะ คือการแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัว ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกออกเป็น3ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษร3หมู่ โดยอักษร3หมู่ประกอบด้วยอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ อักษรสูงเราเรียนไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอักษรกลาง เดี๋ยวเราไปสังเกตเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าอักษรกลางจะเป็นยังไงนะคะ อักษรกลางเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน9ตัวนะคะ อักษรสูงเรามี11นะคะ อักษรกลางมี9ตัว แล้วก็ง่ายมากเลยนะคะกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปตักบอใบไม้ปอปลาออ่าง แต่ก็จะมีนะคะเทคนิคนะคะ ก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยท่องให้ติดปากเลยนะคะ ถ้าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน9ตัวก็คืออักษรกลางนั่นเอง ที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นอักษรต่ำซึ่งเราจะเรียนในคราวต่อไป แต่วันนี้เราเรียนอักษรกลางก่อนนะคะดูต่อไปเลยนะคะ อักษรกลางเนี่ยนะคะ จะผันได้3เสียง นะคะ เช่นคำว่า ไต ไต ใต้ นะคะคำว่าไตก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของเรา ส่วนไตนะคะ ก็คือเช่นมดไตปูไต ใต้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็น เรียกอย่างหนึ่งว่าคนโบราณเรียกว่าขี้ใต้นะคะ เมื่อเราเอาไฟไปจุดเนี่ย ก็จะทำให้ไฟนั้นติดได้นะคะ จะใช้กับคนสมัยโบราณนะคะ ถ้าคนสมัยใหม่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูนะคะคำว่าไตไต่ใต้เนี่ยมีสิ่งใดที่เหมือนกันอ้าวเราสังเกตซิลองดูสิคะว่าคำว่าไตไต่ใต้เนี่ยอะไรที่เหมือนกัน คราวที่แล้วคุณครูเคยสอนหนูไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับอักษรสูง ใครยังจำได้บ้าง แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เรามีเฉลยเดี๋ยวเราไปดูเฉลยนะคะ ว่าคำว่าไตไต่ใต้เป็นยังไงคำเฉลยก็คือมีพยัญชนะต้นก็คือต่อเต่าเห็นไหมมีต่อเต่าเหมือนกันหมดเลยทั้ง3ตัว แล้วก็มีสระเหมือนกันก็คือสระไอ นะคะ เฉลยก็คือพยัญชนะต้นเหมือนกันสระเหมือนกัน พยัญชนะต้นก็คือต่อเต่า สระก็คือสระไอลองย้อนกลับไปดูที่เดิมนะคะ ดูอันที่2นะคะคำว่าไตไต่ไต้ดูซิเหมือนกันเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีพยัญชนะต้นต่อเต่าเหมือนกันมีสระไอเหมือนกันและแตกต่างกันล่ะอะไรที่แตกต่างกันถ้าหนูไม่รู้ก็ไม่ยากไปดูเฉลยเลยเดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟัง ก็คือมีรูปวรรณยุกต์และอ่านออกเสียงและความหมายคำที่แตกต่างกันวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาแต่อักษรกลางนั้นจะผันได้แค่เพียง3เสียงคือเสียงสามัญเสียงเอกแล้วก็เสียงโท ลองไปดูอันเดิมนะคะว่าเป็นยังไง กลับไปยังคำถามเดิมดูนะคะคำว่าไตไต่ไต้สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ไตก็คือเสียงสามัญไต่ก็เสียงเอกใต้ก็เสียงโทความหมายก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะก็คือไตก็เป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของร่างกายไตนะคะก็เป็นอาการแสดงเช่นมดไตปูไตส่วนใต้ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถติดไฟได้เพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีสระเหมือนกันนะพยัญชนะต้นเหมือนกันก็เพียงแต่ว่าที่เหมือนกันแต่ส่วนที่แตกต่างกันก็คือเมื่อเรามาผันเป็นไตไต่ใต้แล้วความหมายของไตก็แบบหนึ่งความหมายของใต้ก็แบบหนึ่ง นะคะไตก็แบบหนึ่งใต้ก็แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าอักษรกลางสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีพยัญชนะต้นเหมือนกันคือตอเต่า สระเหมือนกันคือสระไอสิ่งที่แตกต่างกันก็คือมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทก็คือไม้เอกไม้โทนั่นเองนะคะวันนี้ก็คงจะเท่านี้นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูนะคะเพื่อให้เข้าใจได้และถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะก็โทรมาถามคุณครูได้นะคะคุณครูยินดีที่จะให้คำตอบกับนักเรียนในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ